สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์ครับแบบไลฟ์สดนะครับแล้วก็ทาง Channel YouTube นะครับ ทาง Channel YouTube ก็จะเจอกันทุกเช้านะครับเวลาประมาณ 7 โมงเช้านะครับครูเอกก็จะนำคลิปของการไลฟ์สดนี้นะครับมาให้ทุกท่านชมกันนะครับตอน 7 โมงเช้าก็เจอกัน ก่อนไปทำงานหรือบางท่านก็ระหว่างขับรถไปทำงานก็มาพบปะกันเป็นประจำทุกวันนะครับผมวันนี้มีเลขกลุ่มพิเศษซึ่งก่อนหน้าที่ครูเอกจะเข้าสู่รีวิวกลุ่มเลขวันนี้นะครูเอกบอกไว้ก่อนว่าถ้าใครติดตามช่องครูเอกนะครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มพิเศษ คือมันจะมีลักษณะของคนที่ติดตามครูเอกมาประมาณ สักพักอะ เลข2ตัวเลข3ตัวถ้าใครติดตามทางเลข3ตัวจะเห็นว่าครูเอกจะทำรีวิวเลข3ตัวแบบ เป็นเลข3ตัวแบบกลับไปกลับมาได้นะครับเช่น1 2 3 3 2 1อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาที่ครูเอกรีวิวแบบเลข2ตัวหรือ3ตัวเนี่ยครูเอกจะทำแบบลักษณะของ เรียกว่าอะไรอะ คือมันใกล้กันอะความหมายมันใกล้กัน 60-70% ก็เลยทำรวบไปเลย แต่พอเป็น4ตัวเนี่ยครูเอกจะทำอ่านตามตำแหน่งซึ่งความหมายถ้าเกิดว่าอย่างถ้าเป็น1 2 3 4มันก็ต้อง4 2 3 1เนี่ย2กลุ่มเนี่ยครูเอกจะไม่ทำรีวิวคู่กันเพราะมันห่างกันมากระหว่างตัวที่1กับตัวที่4แต่ถ้าเป็น3ตัวเนี่ยก็ยังพอก้อมแก้มไปได้ 60-70% มีความคล้ายคลึงกันในภาพรวมแต่ถ้า4ตัวเนี่ยอ่านตามตำแหน่งครับเพราะฉะนั้นมันก็เลย4ตัวนี้ก็เลยพิเศษ ก็เลยมีการขอครับวันนี้เลขที่เราคุยกัน1789ใช่ไหม คนที่ขอเลขนี้เขาเลยขอสลับกันเป็น9871อีกวันหนึ่งในวันถัดไปนะครับแต่วันนี้มาที่1789ก่อน กลุ่มเลข1789นะครับวันนี้ครูตั้งชื่อว่า มาดมั่นอย่างผู้นำนะ อันนี้ครูเอกดูด้านหน้านะเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวด้านหน้ากันก่อนนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นครูเอกขอแชร์ลิงก์นะครับไปที่ชั้นเรียนนะครับ ก็ ลืมเลยพูดยาวไปหน่อยนะครับ <laughs> อ่ะโอเคนะครับ1789นะครับเกิดมาจากเลขคู่3คู่ด้วยกันนะครับก็คือ1771 7887แล้วก็8998นะครับ3คู่นี้ครูเอกทำรีวิวไว้ครบเซต ไว้หมดแล้วนะครับก็สามารถกลับไปดูกันได้ส่วนถ้าเป็นเลขกลุ่ม3ตัวก็จะเป็น78 178 871แล้วก็789 987นะครับสามารถกลับไปดูได้อันนี้ก็เหมือนกันคือมันจะมีอยู่ 2-3 กลุ่มนะที่ครูเอกทำ เขาเรียกว่าทำเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไร <laughs> ที่มันเป็นหน้าจอ <laughs> wallpaper ทำ wallpaper โฆษณา คือจะทำเป็นแบบเลขเรียงอ่ะ789มันจะมี789มันจะมี639แต่639เวกเปลี่ยนไปแล้วเป็น639936บางคนจะหาไม่เจอคุยมันมีแต่789ไม่เห็นมี987เลย <laughs> ก็คือถ้าเป็น3ตัวนะคุย ให้ความเหมือนกันให้ความคล้ายกัน 60-70% ก็สามารถดูในกลุ่มเดียวได้789 987ก็ โอเคก็ประมาณกันนะครับ อ่ะโอเค มาถึงเลขกลุ่มนี้ที่เอก ตั้งชื่อว่ามาดมั่นอย่างผู้นำนะ ก็มันเป็นบุคลิกภายนอกของเลขกลุ่มนี้ หลังจาก07 08 09ไอ้ไม่ใช่07 06 08 09แล้วก็จะเป็น1789นะบุคลิกภายนอกเขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมีความมั่นใจในสูงดู เชื่อมั่น วางตัวดีมีมาดแบบผู้นำทั้งนิ่งและน่ายำเกรงในตัวเองมันบุคลิกประมาณเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นคนที่ดูมีอำนาจดูมีบารมีแถมข้างหน้าเป็นเลขหนึ่งด้วย มีความโดดเด่น เป็นคนที่นิ่งเงียบมากเป็นคนที่แบบเหมือนทหารน่ะ เหมือนผู้นำระดับผบ.อะไรพวกเนี้ยแต่เราก็อย่าไปเปรียบเทียบกับทหาร <laughs> ในประเทศบางประเทศนะครับ <laughs> พูดไม่ได้นะเพราะบางคนก็แบบไม่ได้ชอบเรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะครับ ก็เอาที่แบบที่เราเรียนมาตอนเด็กๆว่าทหารต้องเป็นแบบมั่นๆแบบใน Top Gun ก็ได้ในหนังเรื่อง Top Gun แบบพวกเป็นผู้บัญชาการต่างๆที่ไม่ใช่หนัง parody นะไม่ใช่หนังตลกนะหนังแบบจริงจังจริงจังนะนั่นแหละจะดูมาดมั่นจะดูมั่นใจ นะครับจะเป็นลักษณะแบบนั้นแต่ว่าก็มีดูมีอำนาจบารมีแบบนั้น ซึ่งถามว่าที่เวยยกตัวอย่างไปแบบทหารเนี่ยอย่างอื่นเป็นได้ไหมได้ครับ ได้หมดแต่ก็จะเหมือนกับเป็นผู้นำในองค์กรของตัวเองอย่างเช่นถ้าเป็นโรงเรียนอย่างของครูอีกนะก็เป็นแบบระดับผู้บริหารนะระดับแบบฝ่ายบริหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับผู้ผอ.อย่างเงี้ยนะครับหรือว่าถ้าเป็นราชการก็เป็นแบบถ้าเป็นลักษณะของทบวง กระทรวงทบวงกรมก็เป็น อะไรนะ อาจจะเป็นรัฐมนตรีอะไรเงี้ยลักษณะประมาณนั้นนะครับดูมีอำนาจบารมี มันก็เลยมันได้เรื่องของงานไงมันได้เรื่องของความน่าเชื่อถือความน่ายำเกรงแต่อาจจะไป drop ตรงเรื่องของเรียกว่าแรงดึงดูดทางเพศอะไรตรงนี้เพราะแบบนี้มันจะออกเชิงดุไง เชิงดุเชิงแบบดูเป็นผู้นำมากๆอะไรเงี้ยมันก็อาจจะ drop เรื่องของอาจจะโน้มเอียงไปทางความรักมาอาจจะบางคนก็จะบอกว่าเอ้ยเรื่องพวกนี้มัน กั้นเสน่ห์อะไรแต่ก็ดูว่าเราใช้ทำอะไรไง <laughs> เราเห็นว่ามันเป็นอะไร <laughs> เราไม่ได้แบบ เราเห็นว่าบุคลิกเราเป็นแบบไหนเราอยากเป็นแบบไหนก็ทำแบบนั้นครับไม่จำเป็นจะต้องจังไงเพราะ ให้ผมอันนี้ผมนึกในส่วนของผมนะว่า ถ้า ถ้าผู้นำสังเกตผู้นำหรือคนพวกเนี้ย เขาก็มีคู่ถูกไหมครับอย่างเช่นอาจจะเป็นผบ.ทบ.เงี้ยผบ.สูงสุดผู้บัญชาการทหารอะไรเงี้ย เขาก็มีภรรยาถูกไหม เขาก็แสดงว่าความรักเขาก็โอเคอาจจะเป็นแบบนั้นไงเป็นออกแนวบงการอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมหรือถ้าเป็นแบบผอ.โรงเรียนเงี้ยเป็นผู้ชายหรือไม่เป็นผู้หญิงเขาก็มีคู่ถูกไหมถ้ามันบุคลิกประมาณนั้นเราอย่าไปฟิกว่ามันจะต้องการเสน่ห์เพราะว่าเสน่ห์แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ นี่คือลักษณะของบุคลิกภายนอกนะครับ ต่อไปถ้าเป็นด้านหลังล่ะ ถ้าเป็นด้านหลัง เอาดูทีละตำแหน่งเลยนะครับท้าย9นะครับเป็นคนที่มีความอิสระทางความคิดเป็นคนที่เปิดกว้างและมักจะแสวงหา ทางออกต่างๆที่มันดูแปลกดูแตกต่างดูแตกต่างดูไม่เหมือนใคร เป็นคนหัวไบรท์มากๆนะครับคนเลข9ท้าย แล้วตำแหน่งต่อมายิ่งเป็นเลข8ด้วย ไอ้ความแบบแตกต่างของตนเองที่มองไม่เห็นใครเนี่ยแล้วหามักแบบแสวงหาสิ่งใหม่ๆทางออกใหม่ๆอยู่เสมอเนี่ย เขาจัดเต็มเลยถ้าเกิดเขาคิดอะไรขึ้นมาเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ คิดเร็ว คิดเร็วแล้วก็ถ่ายทอดมันประมวลโอ้โหคือถ้าเกิดว่ามีอะไรเข้ามาปุ๊บ อยากจะให้มันเกิดไอเดียจะเป็นคนที่คิดการใหญ่ คิดการใหญ่แต่ว่าไม่ใช่เหมือน98นะ98เนี่ย อะไรก็ทำแต่89นี่หาของใหม่ แต่ทำให้มันใหญ่เล่นใหญ่อะนึกออกไหม แต่หาของที่มันไม่เหมือนใคร แล้วทำให้มันแปลกมันแตกต่าง แต่ทำจริงจังแบบใหญ่ๆแล้วตำแหน่งต่อมามันก็เป็นเลข7ด้วยเพราะฉะนั้นมันจะยิ่งจริงจังหนักเข้าไปใหญ่เลยสมมุติว่าคนสมมติเขาเป็นเจ้าไอเดียเจ้าโปรเจกต์ คน789ท้ายเขาเป็นเจ้าโปรเจกต์ คือเขาจะมีท้าย9มันจะคิดอะไรมาเรื่อยๆแล้วมันก็แบบ สมมุติว่าเขาสนใจเรื่อง ผมอาจจะพูดให้ฟังเรื่องนึงที่ผมเคยเจอประสบการณ์ชีวิตตรงๆก็คือ มีร้านหนึ่งเขาขายหมูปิ้ง ที่จังหวัดใกล้ๆผมนี่แหละนะครับ พูดจังหวัดไม่ได้เดี๋ยวมันกระทบอาจจะได้ก็ได้นะ <laughs> เพราะว่า เขาก็ขายของไงเขาอาจจะอยากได้คนอยู่แล้วนะครับ ขายหมูปิ้ง คิดแบบขายหมูปิ้งบางคนคิดว่าธรรมดาแต่เขาขายหมูปิ้งที่รสชาติไม่ธรรมดา นึกภาพออกไหม เขาขายหมูปิ้งในเชิงที่เหมือนที่เราแบบ มีน้ำหม่าล่ามาใส่หมูอะนึกออกไหมแต่เขาอะไม่ได้คิดเป็นหม่าล่าไงหม่าล่ามันเป็นของจีนใช่ไหม เขาก็คิดน้ำแบบไทยๆขึ้นมา น้ำกะเพรา น้ำจิ้มแจ่วอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้แบบอยู่ในนี้นะ มันไม่ได้แบบอยู่ในแบบน้ำจิ้มแยกนะคือเขาราดมันเลยเหมือนเราจิ้มไก่แล้วมีอะไรราดอ่ะเขาก็ราดเป็นรส ซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นจนกระทั่งผมอันนี้คือเกือบ20ปีที่แล้วนะประมาณ10ปีที่แล้ว ซึ่งผมก็ไม่เคยกินหมูปิ้งปกติเรากินหมูปิ้งก็แค่ที่มันมีหวานๆหน่อยหมูปิ้งนมสดอะไรเงี้ยหมูปิ้งธรรมดาใช่ไหมแบบใส่น้ำมันหน่อยอะไรเงี้ยแต่นี่คือมีตั้งหลายหน้ามีหลายรสมากอ่ะมันเหมือนแบบอาหารอีสานอ่ะ มีน้ำจิ้มหลายๆอย่างอ่ะแต่ว่าเขาราดไง เนี่ยเขาคิดไม่เหมือนใครไงแล้วเขาทำแบบเต็มแผงเลยนะ <laughs> นึกออกใช่ไหมไม่ใช่แค่แบบแผงเราเวลาไปซื้อหมูปิ้งจะหมูมีอะไรมันเป็นโต๊ะเล็กๆก็ขายกันนี่เขาเป็นรถเข็นใหญ่ๆอ่ะแล้วไม่ใช่เลือกเป็นเซตเลย แบบเล่นใหญ่มากอ่ะครับ <laughs> เนี่ยประมาณเนี้ยคนที่เป็นแล้วมันก็จะ7 8 9ท้ายจะเป็นประมาณเนี้ย สมมติเราคิดอยากทำอะไรมันจะทำเป็นแบบเนี้ย คิดนะไอเดียในหัวจากกันแต่อันนี้ที่ผมเล่าให้ฟังคือเขาทำจริงไงแต่นี่มันอยู่ท้ายๆก็เป็นคนที่มีไอเดียที่ ใหญ่ที่มันต้องทำให้เกิดถ่ายทอดใครก็ต้องเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นไอเดียที่ออกจากคนนี้มักจะเป็นอะไรที่ แรงผลักดันเยอะมาก แล้วทีเด็ดก็คือเป็นเลขหนึ่งไง มันต้องทำให้ได้ พื้นฐานเลขหนึ่งคือทำอะไรมันต้องให้เห็นคือเหมือนกับ7 8 9เนี่ยมันอยู่ในหัวแล้วไปปึ้ง คนต้องมันต้องได้ทำอ่ะ คนเล่นเนี่ยผมถือว่า จะบอกว่า เรียกคำว่าขยันมันอาจจะอีกขั้นหนึ่งอ่ะ <laughs> เขาคำว่าขยันอ่ะเขาเป็นคนที่คิดแล้วทำเลย มันก็จะเหมือน3 7 8 9นั่นแหละแต่3 7 8 9จะแบบลงมือแบบปุ๊บปุ๊บทำเองเลยแต่ใน1 7 8 9คือมันต้องให้คนอื่นเห็นด้วย มันต้องเป็นหลักเกณฑ์เป็นหลักการชัดเจน เพราะฉะนั้นนอกจากจะเป็นเรื่องของ ไอ้ที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยมันจึงเหมาะกับงานที่มันเป็นโครงการใหญ่ๆการจะเปิด ทำอสังหาอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ดงที่ดินค้าขายอสังหาอะไรพวกนี้นี่จะตรงแนวเพราะมันเป็นของใหญ่ของชัดของที่คนเห็นชัดเจนแล้วมันเป็นเรื่องที่มันบิ๊กมากอะไรพวกเนี้ยอันนี้ได้หมดครับเล่นหุ้น ในพอร์ตใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเหมือนกันหรือว่าจะแบบ ธุรกิจที่มันเป็นลักษณะธุรกิจ หมื่นล้านพันล้านอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับเนี่ยมันจะตอบโจทย์มากสำหรับเลขกลุ่มนี้คือแต่ว่าข้อด้อยนะกลุ่มนี้มันคิดตลอดไงมันคิดหนักมันคิดอะไรเงี้ยมันก็จะเหนื่อยหน่อยเหนื่อยสมองหน่อยใช้สมองเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ทำอะไรจริงจังด้วยเหมือนกันเหนื่อยทำ เหนื่อยทำเหนื่อยจับเหนื่อยอะไรพวกนี้ด้วยนะครับอ่ะคราวนี้ แล้วมีคนถามผมบ่อยมากเรื่องไอ้7 8 9เนี่ยหนึ่งแล้วยิ่งเป็นกลุ่มนี้หนึ่งจะไหมควรใช้ไหมเด็กอ่ะ ผมมองว่าสำหรับผมผมเอาไว้อ่านนะสมมติถ้าเด็กมีสมมตินะถ้าเด็กมีเลขนี้ก็แสดงว่าเด็กคนนี้เขาคิดใหญ่คิดเกินตัว แต่ถามว่ามันผิดไหมสำหรับผมไม่ผิดนะใครก็คิดเกินตัวได้ไม่มีปัญหา <laughs> สมัยนี้ยิ่งสมัยนี้ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่มันสามารถจะแข่งขันกันได้หมดอ่ะ คือมันไม่ได้โดนตรึงเพราะว่ามันไม่ได้โดนควบคุมเหมือนสมัยก่อนแล้วเพราะวัฒนธรรมมันก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วทุกคนมี ถ้าใครมีความสามารถก็สามารถทำได้ นะครับแต่ตรงที่เนี้ยมันหมายถึงการมีความสามารถที่ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครมันจะเรื่องที่ดีไงแต่ถ้าเป็นการเบียดเบียนใคร ถึงคุณจะเก่งแค่ไหนคุณเบียดเบียนมันก็ไม่ดีอยู่ดีนึกออกใช่ไหมครับแต่นี่คือถามว่าเด็กควรใช้หรือไม่ควรใช้มันไม่เกี่ยวนะถ้าเด็กคนนั้นเป็นคนดีอ่ะต่อให้มันมีเลขเนี้ยเขาก็ไม่ก้าวร้าวเพราะเขาเป็นคนที่คิดการใหญ่คิดอะไรเขาไม่ได้เลือกเขาคงไม่ได้มายืนด่าหรือว่ายืนไปปะทะกับผู้ใหญ่อะไรขนาดนั้นไงนึกออกใช่ไหม เราอย่าไปบางคนน่ะไปโฟกัสว่าเอ้ย เลขกลุ่มนี้มันตึงนะมันแข็งนะเด็กใช้พวกนี้มันต้องตึงมันต้องแข็งไม่เถียงผู้ใหญ่แน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย สำหรับผมผมมองว่า ถ้าเราใส่ธรรมะหรือว่าใส่ความดีงามหรือว่าใส่ หรือว่าระเบียบ เขาเรียกว่าอะไร ระบบระเบียบแล้วก็ความ อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไปในตัวเด็กเอง มันก็จะแฝงมาด้วยการที่เขาจะรู้จักยิ่งถ้าเขาจะต้องทำงานใหญ่เขาจะยิ่งหรือว่าเขาจะต้องการโชว์ผลงานเขาจะต้องยิ่งนิ่งและเขาจะต้องยิ่งแบบ เขาเรียกว่าอะไร ถูกกาลเทศะ ก็จะพูดจะคุยก็ได้แล้วพูดน้อยด้วยกลุ่มเนี้ยพูดน้อยแต่พูดทีดีแรงเหมือนกันแต่ถ้าไม่ได้ทะเลาะใครเขาไม่พูดแรงนะ นึกออกไหมก็พูดตรงไปตรงมาก็ดีก็เหมือนกับเด็กเขาชัดเจนเด็กเขาแบบตอบคำถามตรงไปตรงมาอันเนี้ยในมุมผมนะ แต่ก็แล้วแต่ว่าคุณจะมองว่าเอ้ยถ้าเด็กใช้เรื่องนี้แข็งมากนู่นนี่นั่นจะอะไร ผมว่าไม่เกี่ยวความรู้สึกผมคำว่าไม่เกี่ยวเนี่ยไม่ได้เกี่ยวว่ามันจะทำให้เด็กคนนั้นรุนแรงหมายถึงว่า ถ้าเด็กคนนั้นเป็นคนดีอ่ะไอ้เรื่องพูดไม่ดีหรือเรื่องแข็งข้อหรืออะไรเขาคงคุยด้วยเหตุและผลน่ะ แต่เอาจริงนะถ้าคนดีๆแล้วมีเลขประมาณนี้นะหมายถึงว่าคนที่แบบ รู้จักกาลเทศะหรือว่ามีธรรมะในใจแล้วมีเลขพวกเนี้ย คนที่จะอกแตกตายคือคนที่ไม่มีสมาธิหรือว่ามีธรรมะในใจพวกบ้าพวกบออะไรพวกเนี้ยมันจะกลัวมากเลยนะเพราะมันจะเถียงไม่ได้ไง เพราะคนพวกเนี้ย1789จะมาเนี่ยจะตึงมากไงคือเอาถ้าคุณไม่มีเหตุผลคุณปุ๊บปุ๊บมาเถอะอะไร นั่นแหละ มันก็จะมีอาการอันนี้ผมเชื่อว่าแม่บ้านหลายคนก็อาจจะไม่ชอบถ้าเกิดมีลูกแต่ว่าลูกแบบอยากให้ลูกเก่งไงก็เอาเรื่องนี้นะ เราเถียงสู้ลูกไม่ได้ไงก็จะ <laughs> อันนี้จะมีอาการมาการนี้เล่าให้ฟังเพราะมันมีหลายเคสมาถามผมว่าให้ลูกใช้ได้ไหมคืออยากให้ลูกแบบ คิดใหญ่มั่งเล่นทั้งวันเลยอะไรเงี้ยแต่ก็บอกนี่แหละที่แนะนำก็ลองดูฝึกเอาเราฝึกพฤติกรรมเขาเองเราฝึกสิ่งที่เขาจะเป็นว่าจะดีไม่ดีอยู่ที่เราไม่ได้อยู่ที่แบบว่าเลขมันทำให้ลูกฉันเป็นคนก้าวร้าวแต่ก็ดันไปมองว่าเลขนี้มันทำให้เด็ก นั่นนะอะไรเงี้ยอันนี้ก็ คือทางที่ดีถ้าเป็นคุยนะคุยบอกว่าให้ลูกเขาดูถ้าลูกเขาชอบก็ใช้แต่ถ้าลูกไม่ชอบก็ อย่าเลยครับ <laughs> อย่าไปบังคับแล้วกันนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับสำหรับลงที่นี้ ก็ลองพิจารณาดูว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่ผมไม่มีปัญหาถ้าส่วนใหญ่ที่ถามมาว่าไอ้เลขพวกนี้เด็กใช้ได้ไหม แล้วผมไม่เคย คือเลขสำหรับผมเลขหรือเพศไม่เกี่ยวกับตัวเลขละเดี๋ยวนี้ คือถ้าใช้ก็คือเราอ่านว่าอ๋อคนนี้จะออกอาการประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับอ่ะนี่คือหน้ากับหลังของเลขกลุ่มนี้นะพูดยาวนิดหนึ่งเพราะเป็นเลขที่คนสนใจเยอะแล้วก็มีคำถามแทรกมาตลอดนะครับอ่ะ เรื่องต่อไปเอาเรื่องความรักก่อนเมื่อกี้ที่เกริ่นไว้แข็งแข็งแบบเนี้ยตึงๆแบบเนี้ยหรือแบบเอาแต่ใจประมาณเนี้ยคือแบบเป็นความมั่นใจสูงเนี่ย เรื่องความรักเป็นยังไงอย่างที่ผมบอกเกริ่นไปที่แรกคือบางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มองความรักเป็นแบบว่า จะต้องมา take care ดูแลกันหรือโอบอุ้มกันคือเขาเป็นคนที่ชอบความเป็นผู้นำชอบการดูแลคนอื่นมากกว่าที่จะให้คนอื่นมาดูแลตัวเองเพราะนั้นสิ่งแรกที่เขาจะเป็นคือเขาต้องการเลือกคนที่เขาต้องการ นั่นแหละปัญหาคือมันถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องแบบเรื่องความรักยังไงคือเขาเป็นคนช่างเลือก ช่างพิจารณา แล้วก็ตึงพอสมควรคือชอบ เหมือนก็เป็น ชอบเป็นผู้นำในครอบครัว แต่ถ้า เขามีครอบครัวแล้วหรือว่าเขาได้เลือกแล้วเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ดูแลแล้วก็รักใคร่ เขาเรียกว่ารักจาก inner คนในครอบครัวอยู่พอสมควรเลยนะ ถึงที่เขาจะดุจะด่าจะอะไรคือเขาอยากให้ครอบครัว อยู่เป็นครอบครัว ในสไตล์ที่เขาชอบซึ่งมันอาจจะไม่ใช่สไตล์แบบ เหมือนในเรื่องดงดอกงิ้วก็ได้ <laughs> นึกออกไหม ไม่ได้ขนาดนั้น คือก็อาจจะเป็นคนสไตล์แบบฟรีสไตล์แต่ คือพอมีครอบครัวปุ๊บก็อยากให้ครอบครัวเป็นสไตล์แบบที่เขาต้องการอะไรเงี้ยมันอาจจะมีการบังคับคนอื่นบ้างอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็ลองพิจารณาดูว่าแนวความรักเราชอบไหมนะ อ่ะสุดท้ายก็เรื่องการเงิน หาเก่งครับ คือถ้าเขาล็อกเป้าว่าเขาอยากได้เท่าไหร่มันต้องได้เท่านั้น อันนี้ก็แล้วแต่ว่าลำดับของคุณเป็นยังไงสมมุติว่าพื้นฐานชีวิตคุณหาเงินได้เดือนละเป็นแสนเป็นล้านเงี้ย คุณจะได้เป็นแสนได้ล้านตลอดจะไม่มีต่ำกว่านั้นแล้วก็จะเพิ่มมันขึ้นเรื่อยๆ แล้วเพิ่มแบบค่อนข้างจะมีจังหวะก้าวกระโดดถ้าจังหวะไหนเสี่ยงลงทุนก็จะลงทุน จังหวะไหนเสี่ยงอยากจะได้ของใหญ่ของนู่นนี่นั่นอยากได้เงินก้อนใหญ่ก็จะไปหามา แต่คุณจะตั้งใจมากในการหาเงินก้อนนั้นเพราะนั้นวิธีการหาเงินของคุณอะ เต็ม10ผมให้20เลยกลุ่มเนี้ย จับปุ๊บล็อกได้ปุ๊บแล้วก็จะไปต่อ ยอด วิธีการหลากหลายแล้วก็จริงตั้งใจจริงจังในการหา นะคะแนนจะเยอะมากนะครับในเรื่องของการหาแต่ ถ้าเรื่องของการใช้จ่ายก็ให้ระวังนิดนึงเพราะว่า บางทีการที่ใช้เงินบางครั้งคุณจะไม่ใช้เงินแบบจุกจิกก็จริงแต่ ถ้าเกิดมีอะไรต้องใช้แบบลงทุนหรือสิ่งที่คุณชอบมากๆอะไรเนี่ยคุณหามาได้เยอะแล้ว ไอ้ไม่จุกจิกหรอกแต่ซื้อทีเดียวบางคนก็สะอึกกับการใช้จ่ายของคุณก็คืออึ๊บ โอ้โห5 บาท10 บาทไม่จ่ายจ่ายทีเป็นพันสองพันอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมคือมันแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เขาต้องการไงเขาจะจ่ายแล้วจ่ายเต็มแบบสายเปย์เหมือนกัน สำหรับคน1789นะก็ประมาณนั้น นะครับผมอ่ะนี่คือ สถานะทางการเงินอ้าวลืมบอกไปเฉลี่ยแล้วเฉลี่ยนะลืมบอกเรื่องของ บวกลบเรื่องการเงินก็คือ เอาเป็น8เต็ม10แล้วกัน ให้8ไม่มี8ถึง9ไม่มี7ถึง8คือเอา8แล้วกัน ประมาณนี้แต่ถ้า9มันรู้สูงไป <laughs> เอา8เต็ม10แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องการเงินอ่ะน่าจะครบถ้วนรอบด้านนะครับการด้านหน้าด้านหลังการเงินแล้วก็เรื่องของความรักนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูว่าที่ขอมามันจะเป็นแนวแบบไหนใช่อย่างที่เรารู้สึกหรือเปล่านะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามทั้งทาง Channel YouTube แล้วก็ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเอกนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปซึ่งคลิปพรุ่งนี้ก็คือเลขกลับกันของวันนี้นะครับ 9871 แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ